ฉัน ก็ยังเป็นเหมือนเก่า และใจฉัน ก็ยังเป็นเหมือนก่อน แต่ในตอนนี้ ฉันต้องทนเห็นเขาเป็นเงาสะท้อน กับสิ่งที่ฉันเคยทำกับเธอทั้งที่ไม่เต็มใจ ไม่อยากจะรับรู้ว่าเธอรักกันเท่าไหร ไม่ต้องการเห็นภาพที่เขามีเธออยู่ข้างกาย ไม่ต้องการฉันไปกว่านี้ฉันวอนได้ไหม จะพาเข้ามาประโยชน์อะไรอยู่กันไกลๆก็ดี เธอ เธอจำได้หรือเปล่า จำวันคืนที่เรา มีให้กันได้ไหม เรา ผ่านอะไรมากมายทุกๆสิ่งดีร้าย ล้วนมีความสำคัญ วันคืนที่เราเรียนรู้กัน ส่งให้เธอกับฉัน ก้าวมาขั้นสุดท้ายก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจ แค่รู้สานต่อแบบไม่ต้องหยุดพักปล่อยสิ่งที่เรียกว่ารักก้าวไปต่อไป อย่างที่ใจต้องการ
ขอต้อนรับวง อี ที ซี ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ต้องบอกเลยนะคะว่าวง อี ที ซี เนี่ยนะคะ สิบ ปีแล้วนะคะ
โอ้โห
เนื่องในโอกาสครบรอบ สิบ ปีเนี่ยจะมีการเฉลิมฉลองยิ่งใหญ่
เอาซิ
อย่างไร
เราก็จะมีคอนเสิร์ตใหญ่ครับ
อ่า
อยากจะจัดให้มันใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยจัดมา
จัดสนามหลวงเลยสิคะ
ใหญ่ไปนิดนึง
อ๋อเหรอคะ
ใหญ่ไปนิดนึง
เหรอคะเอาไปที่ไหนดีคะ
ที่ Impact Arena ครับ
เออนี่ก็ใหญ่แล้วตลอดสิบปีที่ผ่านมาของ
อ่า
อี ที ซี นอกจากร้องเพลงเล่นดนตรีกันแล้วแต่ละคนก็ไปเป็นเจ้าของกิจการค่ะ คุณหนึ่งทำอะไรคะ
อ่าผมมีกิจการเล็กๆครับทำกีตาร์โปร่งกับเพื่อน
ทำกีตาร์
อืม
มีออกมารุ่นเดียวครับ แต่ว่าเป็น
อ๋อเหรอ
เป็นรุ่นที่แบบเรารู้สึกว่าเราเล่นแล้วสบายสุดนี่เป็นกีตาร์โปร่งชื่อแอดแมน
อ๋อ
แอดแมน
อืมใครทำอะไรอีกคะ
ของผมทำเบสครับ
เอาคุณทำเบส
เบส
เล่นเองใช้ออกแบบวงจรทั้งตัวหมดเลยครับออกแบบเล่นเองครับ
เหรอ มีใครทำร้านอาหารมาได้ยินข่าว
มีใครทำอะไรมั้ง
ร้านอาหารก็เป็นเป็นโครงการครับอยากจะทำเพราะว่าเป็นคนชอบทำอาหารครับ
อ๋อคุณอยากจะทำ อ๋
อ๋อ
อ๋อเหรอ
อันนี้
อ
อ๋อเป็นคนชอบทำอาหาร
เป็นเป็น เป็นกุ๊กประจำวงครับ
เหรอคะ
ครับดูหุ่นเนี้ยครับผอมเพรียว
จ้า
อ่า
เพราะฉะนั้นเพื่อนในวงฝากชีวิตไว้กับคนเห็นบอกว่ามีอะไรนะ
ใช่
ไข่เจียวใช่ไหมเสียงว่าไข่เจียวอร่อยมาก
เออ
มันมันเป็นเป็นสูตรที่พวกเราไปเจอกันที่ต่างจังหวัดนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกคนตอบแบบว่าเป็นไข่เจียวที่อร่อยที่สุด
อ่า
ในประเทศเลย
เพราะฉะนั้นพี่ก็เลยไปขโมยสูตรกันถึงในครัวเลยทีเดียว
ไปขอซื้อครับ
อ่ะไว้เดี๋ยวดูแล้วกันนะว่าร้านเขาจะเสร็จเมื่อไหร่ยังไงแต่กว่าจะมาถึงจุดนี้อยากจะบอกว่าทุกคนทุ่มเทมากจนกลายเป็นแรงบันดาลใจของนักดนตรีหรือนักร้องรุ่นต่อๆมาหลายต่อหลายคนพวกคุณรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
อืม อืม
พวกเรารู้สึกดีใจแล้วก็ดีใจทุกครั้งที่เห็นน้องเอาเพลงไปประกวดกันนี้นะครับ เป็นเพลงของเรามีวง
อ๋อ
อี ที ซี เป็นไอดอลอะไรเงี้ย
เออเออเออ
อืม
ก็ทำให้รู้สึกว่า เออ เราไม่ใช่วงวัยรุ่นแล้วนะ
มีเด็กเริ่มมาชอบเราเยอะแล้วนะเออ
อ่าฮะ
เออ
คอนเสิร์ตคราวนี้เนี่ยออกมาในรูปแบบไหนกันบ้างคะ
คิดว่าน่าจะให้ครบทุกอารมณ์ ครบทุกอารมณ์ที่แบบคอนเสิร์ตควรจะมีให้แบบครบ
อ่า
อืม
รสทุกอย่าง ทั้งสนุก
อ่า
ซึ้งเศร้าแล้วก็มีความสุขเนี่ยครับ
อ่า
ให้ครบเลยครับ
อ่า
เราเอาเพลงทุกๆเพลง
เออ
ที่รักกันตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
อ่า
ฮ่าฮ่า
เพลงฮิตทุกเพลงที่ อี ที ซี เล่น
อืมฮึ
มาร้องด้วยกันบางคนอกหักมาร้องไห้ด้วยกันเลย
อ่า นี่ไง
อืม
แล้วก็เราทำช่วงแบบที่พี่หนึ่งบอกเราจะแบบแดนให้ยับก็มีนะครับ
อ๋อเห
อ๋อ
จะเอาให้ครบรส
รอ
เฮ้ยนึกไม่ออก
ที่สุด
อี ที ซี แดนให้ยับอ่ะ
มีมีเดี๋ยวต้องมาดูครับ
เฮ้ยคอนเสิร์ตก็ต้องมีแขกรับเชิญถูกไหมคะ
อืม
มีครับ
มีเย้มแย้มมาได้ไหมอ่ามาสิ
แอบบอกได้ไหม อ่ามีเบอร์แรกเป็นน้องรักของพวกเราน้องรัสซี่กับน้องจัมวง
ครับ
Tattoo Colour
อ๋อ แล้วอะไรต่อคะมีอะไรต่อคะ
มีใครครับ มีใครอีก
เรามีแบบเป็นอาจารย์เราเลยครับพี่ป้อมออโตบาน
โอ้เหรอ
เหรอ
อืม
เออ
มีอีกไหมอ่ะ
มีอีกไหมครับ
น่าสนใจมาก
ไม่บอกดีกว่าไหมไม่บอก
บอกไหม
กักอีกแล้ว
ดี
ฝาก
ไกลละเอางี้ดีกว่า
เดี๋ยวไปเซอร์ไปเซอร์ไพรส์ในงาน
เออ
เรารู้แล้วว่าเราเล่นที่ไหนนะก็คือ Impact Arena
ครับผม
เมื่อไหร่
อ่า
สามสิบพฤศจิกายนครับ
อ่า
ค่ะ
รอบเดียวครับ
รอบเดียวเท่านั้นนะ
คุณคะคุณมีอะไรอยากจะพูดบ้างไหมคะ
ฝากซิงเกิลใหม่แล้วกันครับ
เออ
ครับ น้ำตาสุดท้ายครับ เป็นซิงเกิลโปรเจกต์พิเศษครับ
ใครที่ชื่นชอบ อี ที ซี ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมาเขามีเพลงฮิตเพลงฮอตแล้วก็เพลงที่ทำให้เราได้ซึ้งกินใจเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นครั้งนี้คอนเสิร์ตใหญ่ของเขาอย่าลืมไปเชียร์และไปชมและไปมันร่วมกับเขานะคะพลาดไม่ได้ค่ะ
วันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่มาแซบกับเราในวันนี้นะ ขอบคุณวงอี
ขอบคุณ
ทีซี
ขอบคุณค่ะ
มากค่ะ
อี ที ซี ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าค่ะ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ Two Stories Supermarket นะคะเครื่องประดับร้าน G ค่ะน้ำคันไซราเทราไดมอนด์นุแอนนกแอสสวนจตุจักรค่ะ
คืนนี้พวกเราต้องลากันไปก่อนนะคะพวกเราสามแซ่บพบกันใหม่ได้ในวันพุธหน้าวันนี้
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ
โพลิพัทจัดให้